สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิไทยพี Channel นะครับ วันนี้เราพบผมในเรื่อง สมุนไพรไล่แมลง ดูสิครับ เม็ดเล็กๆเท่านั้น สามารถไล่แมลงเพี้ยหนอนต่างๆ และปลวกก็ยังไล่ได้นะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาใช้ของคุณยายที่หมดอายุแล้วแบบนี้ ในการไล่แมลงศัตรูพืช เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เพียงแคปซูลเล็กๆที่บรรจุผงอยู่ด้านใน เป็นผงสมุนไพรเมื่อวานนี้นะครับผมไปเยี่ยมคุณยายมาแล้วก็ไปตรวจดูนะครับว่าอะไรที่หมดอายุบ้างนะครับ ไปเจอตัวนี้เลยครับ เป็นกระชายแคปซูล ซึ่งหมดอายุแล้วและผมก็ซื้อไปให้คุณยายไว้นะครับ หลายปีแล้วดูสิครับ สมุนไพรก็มีหมดอายุนะครับ เพราะว่าที่ข้างถุงนี้นะครับ เขียนไว้ว่าหมดอายุแล้วนะครับ เพราะว่ามีวันหมดอายุอยู่นั่นเองครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็เลยนำกระชายที่เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับมาไล่และกำจัดแมลงเพี้ยหนอนต่างๆ รวมทั้งปลวกที่อยู่ใต้ดินนะครับ เพราะว่าในกระชายจะมีรสที่ร้อนแรงนะครับ และกลิ่นชื่นฉุน สมุนไพรไทยนะครับ หลายๆชนิดสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ อย่างกระชาย และอันนี้นะครับ เป็นของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราซึ่งหมดอายุแล้ว แต่ยังสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้รวมทั้งปลวก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กระชายแคปซูลในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งปลวกกันเลยครับ ผมพามาดูกระถางต้นไม้ใบนี้กันเลยครับ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆเห็นแมลงไหมครับ แมลงต่างๆนะครับ ส่วนมากจะมาอาศัยที่โคนต้นไม้ดูสิครับ รวมทั้งมดด้วยนะครับ มดเพี้ยแมลงต่างๆ ที่มาทำลายต้นไม้ของเราทางพื้นดินนะครับ ดูสิครับ มีเยอะแยะมากมายสำหรับในกระถางต้นไม้ดูตรงนี้ครับนี่กำลังเดินมานี่ครับ เห็นไหมครับ แมลงพวกนี้ไม่ส่งผลดีกับต้นไม้ของเราเลยนะครับ มดเป็นตัวการในการเกิดเพี้ย เมื่อเกิดแบบนี้นะครับ เรานำกระชายเม็ด ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยนะครับ ที่อยู่ด้านใน ผงที่อยู่ด้านในจะละลายได้อย่างไร เมื่อเราวางเข้าไปที่โคนต้นไม้แบบนี้ครับ แคปซูลแบบนี้นะครับ เมื่อถูกน้ำก็จะละลายแน่นอน เพราะว่าเวลาเรารับประทานเข้าไปนะครับ ยังละลายในท้องของเราเลยครับ เราวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากให้ได้ผลไวๆแกะออกมาเลยครับ เหลือสมุนไพรที่เหลือจากการรับประทานแบบนี้และหมดอายุ เราทำแบบนี้ได้เลยครับ นำมาโรยที่โคนต้นพืชได้เลยครับ หรือว่าวางไว้ที่โคนต้นพืช ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแมลงศัตรูพืช เมื่อได้กลิ่นของกระชายก็จะหนีไกลเลยครับ และอีกหนึ่งวิธีนะครับเราทำแบบนี้คือนำกระชายเม็ดไปฝังไว้ด้านล่าง เราคุยเลยครับ ฝังไว้ด้านล่างที่พื้นดินหรือโคนต้นไม้นะครับ ในการไล่และกำจัดปลวกเราทำแบบนี้ได้เลยครับหมกกระชายเม็ดไว้ในนี้เลยครับเวลาเรารดน้ำต้นไม้เปลือกของกระชายที่ฝังไว้ในดินนะครับส่วนมากจะทำมาจากข้าวเหนียวนะครับเนี่ย ก็จะละลายและผงกระชายที่อยู่ด้านในจะซึมลงสู่ด้านล่างนะครับปลวกที่ได้กลิ่นของกระชายนะครับก็จะหนีหายไม่มากัดรากต้นไม้ของเราและไม่ทำให้ต้นไม้ของเราเสียหายเลยครับในการใช้กระชายเม็ดของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราและหมดอายุแล้วแต่เราสามารถมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งปลวกที่ต้นไม้ของเราได้ครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืชที่มากัดกินใบพืชและมาทำให้ต้นพืชเราเสียหายนะครับเราใช้วิธีการฉีดพ่นโดยการใช้กระชายผงแบบนี้นะครับทำแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปในกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ เราใช้เพียงเม็ดเดียวนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตร ถ้าใครไม่มีกระชายหัวนะครับใช้กระชายผงแบบนี้ก็ได้ครับนะของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราหรือถ้าหมดอายุก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเรารับประทานไม่ได้แล้วเรานำมาไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชผักของเราได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับระหว่างกระชายผงนะครับและน้ำเปล่า หนึ่งเมตรต่อน้ำหนึ่งลิตรเท่านั้นนะครับผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับใช้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่บนต้นพืชและใบพืชได้เลยครับกลิ่นฉุนๆของกระชายนะครับและฤทธิ์ความร้อนแรงของกระชายจะไปทำให้แมลงศัตรูพืชกระเจิงเลยครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชทางพื้นดินหรือบนพื้นดินแบบนี้นะครับเราใช้วิธีการฉีดพ่นในการฉีดพ่นนะครับเราใช้ได้ทุกวันไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดและใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ กลิ่นฉุนๆนี่นะครับขนาดผมฉีดพ่นไปนะครับ ยังมีกลิ่นเข้าจมูกของผมเลยครับแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับไม่กล้ามารบกวนต้นพืชเราอีกต่อไปเลยครับ พืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้น แม้กระทั่งดอกไม้ประดับนะครับ ก็ใช้ได้ในการไล่แมลงศัตรูพืช และโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง เราใช้น้ำสมุนไพรที่ทำจากกระชายนี้นะครับ สามารถไล่แมลงศัตรูพืช และป้องกันโรคพริกเน่าได้ผลดีเลยครับ ทุกท่านลองไปทำดูได้ครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปใช้ภายในสวนผักของเรานะครับ พืชผักจะงาม พืชผักจะติดดอกออกผลดีนะครับ โดยการป้องกันแมลงศัตรูพืชเลยครับ ต้นพืชทุกชนิด ถ้าเราไม่ป้องกันศัตรูพืชนะครับ ต้นพืชของเราก็จะถูกศัตรูพืชเข้าทำลาย ดูสิครับ ใบหงิกใบงอใบเหลือง รวมทั้งใบจุดใบด่าง และใบแหว่งแบบนี้ เกิดจากแมลงศัตรูพืชทั้งนั้นเลยครับ แบบนี้เราเอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องป้องกันก่อนที่จะเสียหายนะครับ เพี้ยแป้งและมดดูสิครับ มีทั้งมดทั้งเพี้ยแบบนี้ใช้การไม่ได้แล้วนะครับ ฉีดพ่นไปด้วยน้ำกระชายเลยครับ เพื่อไล่มดและกำจัดเพี้ย มดเป็นตัวการในการเกิดเพี้ยเมื่อเราไล่มดได้หรือกำจัดมดได้นะครับ เพี้ยก็จะไม่ส่งผลเสียกับต้นพืชเรานะครับ เพี้ยจะไม่มาทำลายต้นพืชเราอีกต่อไปเลยครับ น้ำกระชายมีประโยชน์กับต้นพืชเรา และยังมีประโยชน์กับคนเราด้วยนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นถึงพื้นดินเลยนะครับ จะเป็นผลดีกับต้นพืชเราเลยนะครับ เพราะว่าแมลงศัตรูพืชรวมทั้งหมด ก็มาทางพื้นดินนั่นเองครับ เราฉีดพ่นและควบคุมไว้ที่พื้นดินด้วยครับ จะเป็นผลดี ฉีดพ่นไว้เลยครับ ขนาดต้นกะเพราดูสิครับ มดเต็มต้นเลยเห็นไหมครับ มดพวกนี้นะครับ มากัดใบกะเพรามดไม่ได้กลัวกะเพรานะครับ แต่มาสร้างรังเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ไม่เป็นผลดีกับต้นพืชและต้นกะเพราเห็นไหมครับ ใครว่ามดไม่ขึ้นกะเพรานะครับ ดูสิครับ มดก็มาทำลายต้นกะเพราและนำเพี้ยขึ้นต้นกะเพราของเราครับ มดพวกนี้นะครับ เรากำจัดเลยครับ และไล่ด้วยน้ำกระชายเลยครับ เราฉีดเพียงครั้งเดียวนะครับ เห็นผลแน่นอน เพราะว่ามดแมลงต่างๆ จะหนีหายไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิทยพี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจ้าวิทยพี Channel ครับผม ในการไล่แมลงศัตรูพืชรวมทั้งมด หนอนเพลี้ยแมลงต่างๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ คือปลวก ปลวกที่อยู่ใต้ดินนะครับ เรานำกระชายเม็ดไปฝังไว้เลยครับ เมื่อกระชายละลายในน้ำแล้วนะครับ ปลวกก็จะหายไปด้วยครับ เพราะว่าฤทธิ์ของกระชายนั่นเองครับ เดี๋ยวเราดูกันตรงนี้เลยครับ ผมเห็นหนอนตัวหนึ่งนะครับ ตกจากต้นพืชเราเลยครับ